Star seeds คือใคร แล้วใครคือ Star seeds Star seeds คือผู้ที่มีมาจากดาวดวงอื่นๆที่ไม่ใช่โลก ซึ่งพวกเขาเคยเกิดอยู่บนดวงดาวอื่นๆก่อนแล้ว ก่อนที่จะลงมาเกิดที่ดาวเคราะห์โลกแห่งนี้ ส่วนสาเหตุที่ช่วงเวลานี้มี Star seeds อยู่มากมายบนโลกมากกว่าในช่วงเวลาไหนๆในประวัติศาสตร์ของโลกนั้น ก็ด้วยเหตุผลสองประการดังนี้ หนึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากที่สุดช่วงหนึ่งในด้านพัฒนาการของดาวเคราะห์โลกใบนี้ ดังนั้น รูปธรรมชีวิตต่างดาวชั้นสูงทรงภูมิปัญญาทั้งหลาย จึงปรารถนาที่จะมาให้ความช่วยเหลือในกระบวนการแห่งความก้าวหน้าครั้งนี้ โดยการส่งประชาชนของตนเองลงมาเกิดบนโลกใบนี้ เพื่อช่วยยกระดับพลังงานของดาวเคราะห์โลกขึ้น และเพื่อช่วยเหลือในกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบในครั้งนี้ ซึ่งมีหลายๆรูปธรรมชีวิตก็มาจากมิติที่ห้า เพื่อมาทำหน้าที่เดินนำหน้าให้ชาวโลกคนอื่นๆ เดินตามพวกเขาไป สอง สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับดาวเคราะห์โลกอยู่ในขณะนี้ เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง น่าอัศจรรย์ และน่าหลงใหลอย่างมาก จนรูปธรรมชีวิตต่างดาวทั้งหลาย อดใจไม่ไหว และอยากจะมาเห็น และต้องการร่วมมีประสบการณ์ด้วย กับประสบการณ์ยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์โลกในครั้งนี้ แต่จากการที่พวกเขามาเกิดในที่ที่มีความหยาบหนาและทึบตันมากๆ แถมยังเต็มไปด้วยความมีอัตตาตัวตนสูงปรี๊ดอีกต่างหาก มันจึงเกือบจะเป็นไปไม่ได้ ที่พวกเขาจะจดจำได้จริงๆว่าพวกเขาคือใคร แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณคือ Star seeds หรือไม่ ติดตามได้ในคุณคือ Star seeds หรือไม่นะคะ